ยิงเจ็บไปหน่อยหน่อย หนึ่งสองสาม
ตัวมาแล้วพี่
น็อกพี่จะน็อกแล้วหน่อยหน่อยทีเดียวทีเดียว ไป ถึงแม้ดูเหมือนจะเป็นเซ็นเตอร์
คือถ้ามาที่นี่แบบ คนเยอะๆอะลงมามักจะไม่มีปืนเลย แต่พอแบบไม่มีใครลงมามักเจอปืนเต็ม ชิวจัดชัดจริง
ชิวจัดชัดจริง <laughs> Fuck is that อะไรพี่ light mag โอ้ยสวยเลยโอ้โหอย่างแน่นอย่างพร้อม พูดอยากจะวัดไม่ไหวแล้วไปพี่ให้วงซิ่งรถ let's go
แก๊สแก๊สแก๊ส
เงิน gas tonight I'm a little fire
ยังไม่ถึงพวงมาลัย บีบแต่ได้ละ
In the gas tonight I'm a little fire yeah yeah yeah
เดจาวู
มันไปอยู่ตรงไหนกันนะ
Be a hero ตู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  แม่ถึงอะพี่ไม่ถึงเหรอ
ยัง ออกนอกวงก็ได้ตอนนี้ อ๋อ
ใช่พี่
อ๋อมันไม่ตรงสนาม นี่ไง
ซ้ายพี่
โอ้ย
เสียเตะพี่บอกว่าไม่ใช่เตะปะไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวประมาณนี้
Keep eyes on the new kill
มันซ้ายกว่านั้นอีกวะแอสเซเลียซ้ายแล้ว
ไปคันนึงเดียววะ
อารีเซียมนี่วะ สองคันเลยพี่ <laughs> ขับแข่งกันเลย
ไปหายไหนอีกคันนึงแล้ว ยังรถวิ่ง
For fast moving
มีคนบ้าหรือว่าไง โอ้ my god โอ้ เราต้องหาสนามหรือเปล่าเนี่ย เราไม่มีรันเวย์ จะซิ่งหรือจะซีกันนาย
Little fire yeah yeah yeah
ชน
8 8 8มีกล่องม่วงหลังมีกล่องม่วงหลัง8 8 8 8 8 8กล่องม่วงหลังมีกล่องม่วงหลัง
มีคนไม่ได้มันเล่นโดนอยู่เนี่ย อาจจะมีข้างบนนะข้างบนนั่นน่ะ
ดู
โอ้ย โอ้
ตาตัวตายนี่ไม่ได้ยิงใครแน่นอนรู้
เฮ้ยมี airdrop มี airdrop มี airdrop นี้
ไปแล้ว เป๊ะ แน่ดอกแน่ดอก
โอ้ airdrop ที่ยังไม่ drop
ถ้าผมมันทับ
ถ้ามีโอกาสมีคนโพสจะมีคน
ถ้าผมนั่งทับ airdrop หัวแตกอะหัวตายพี่
ไม่เหลือ
แต่มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
ตรงไหน
อยู่ตรงนู้นเนี่ย ping แล้ว ping แล้ว เติมก่อนก่อนเติมก่อนก่อน
ไม่ได้อยู่ ที่ไหน โหอยู่ไกลจังเลยพี่
โอ้ไม่ได้อะไม่มีปืนอะ
มันยิงด้วยมันยิงคนซ้ายด้วยมีตอนนั้นมีคนยิงคนหัว
เราถอยกันไหมเราถอยกันก่อนไหม
ขวาก็มีพี่
airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว
ขวา ก็มีเสียงขวามีดิจิตอลไม่มีอะไร
โอ้ยชิบหายแล้วบางตียัก
ข้างหลังข้างหลังอีกข้างหลังอีก
อย่ากัน
มาแล้วไปแล้ว
แอส The gas
รับแทนรับแทนรับแทน เข้าก่อนเข้านี่ก่อนได้นะ
มีคนอยู่นี้มีคนอยู่นี้
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เข้าถ้ำก่อนได้นะ
Woohoo! Enemy over there.
มันไม่ได้ยิงเราปล่อยไปเลยอุ้ยบนหัวมาบนหัวมาเข้ามาในก่อนเข้ามาในก่อน
ขอเติมพี่ขอเติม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 
โอ้ยเฮียแม่งตามมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขอเติม
Look out, grenade.
โอ้ร้อน โอ้พี่ผมร้อน
โอ้โห
ผมจะบอกว่าผมชุบตัวเองได้พี่ดีพี่ยิงไปเลยก็
โอ้โหไอ้สัส
แก๊สแก๊สแก๊สไปละมึงไอ้สัส ยิงกูอยากจะรู้ว่ายิงไปคนยิง damage น่าจะศูนย์ป่ะ เขาลงเลยหมดเลยวะพี่เราลงตึกนี้ไหม
ลงตึกนี้ก็ได้ไหม
เออโอ้โหมันก็ลงข้างบนหมดเลย
โอ้ยเฮ้ย
สามตีลงบนอ่ะสามตี
ถ้าเข้านี้
เฮ้ยมีพี่
I reckon we should head here.
เนี่ยมีกระสุนก็สักคน
เฮ้ยขวาก็มี น้องลงมาแล้วผมจะโดนยิงตูดพี่ พี่แอบมีเบอร์พี่แถวนี้
มีมา
พี่บ่วงผมไม่อยู่พี่ ชิบหายพี่บ่วงโดนเหรอพี่
พี่บวงโดน พี่บวงผมกำลังไปแต่ไม่มีกล่องเหมือนกันวะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ชิบหายละไหนมีตัวมา
ยิงมันเจ็บไปตัวนึงอะ
ได้พี่ไม่ลาดพี่
ไอ้เหี้ยมันตัวไม่หนาตัวปลอม
ข้างหน้าตัวจริง
มาผมมาหาพี่
พี่วิ่งอยู่
Next ring's a bit of a march, dearies.
เฮ้ย
สวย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  น้องอีกหนึ่ง
Reloading. Straight.
อีกตัวหนึ่ง
สวยพี่
อยู่ตรงนี้ในตรงกลางตรงกลางโดดลงไปโดดลงไปโดดไปข้างล่างโอ้โหเย็ดลูก
มึงไงวะตัวเหี้ยเนี่ยมึงเติมมาแล้วเหรอ เติมอยู่พี่มันเติมอยู่ข้างล่างมันเติมอยู่ข้างล่างมันเติมก่อนอยู่ข้างล่าง
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อยู่ข้างหลังเสาพี่ สวยพี่
ใช่หมด
Last one down and a boom. I got you. Shields up.
บูมตะบูมตะบูม
Setting shield you be alright
Enemy here. Setting shield, you'll be alright.
บี้ออร่า
ฮิวตัวนี้ฮิวตัวนี้ฮิวตัวนี้
รวมกันเราอยู่แยกกัน
ได้พี่
Taking a moment to heal.
เฮ้ยดูเพื่อนเลย
ตรงไหนพี่
ข้างหน้าเราเนี่ยบนหัวใกล้ๆเราเนี่ย
ข้างหน้า
มันมาแล้วมันมาแล้วโดนมาแล้ว นี่
Spotted what we science folk call
ข้างบนเหรอพี่ หรือว่าตรงไหน
a baddie.
นี่ข้างหน้าเลย น็อก
Reloading, enemy down.
ไอตัวโดด ลงมาน็อกแล้ว ขึ้นอยู่ไหนไม่รู้นะ
หาซ้ายขวาเลยพี่
อยู่นู้นก็อยู่นู้นอยู่คน โอ้ติเบต
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
อันตีเบรกระวังด้วยอันตีเบรก
Scanning the area.
สองม่วงตัวหนึ่ง ยิงเจ็บไปหน่อยหน่อย น็อกหนึ่ง
ขอฮิวปั๊บพี่ขอฮิวปั๊บติดแล้วเนี่ย
อีกตัวไหนบอกมาหน่อยอย่าช่วย
โอ้โหก็น่าเลยพี่
Reload.
เย็ดเค
สวย
พี่ชายจุ่มด้วย ผมติดอยู่ในลิฟต์เถอะ อาจจะคิวลีเดอร์วิกาดิส
เด็กแว้น รุ่นใจร้อนดูดิ ใจร้อนจริง
Thanks, Jump Jets.
ไปพร้อม
วีไร
Send me a seat, dears. Preferably one with a bum warmer.
เฮ้ย
เฮ้
ซ้าย
ย
Oh my, an enemy.
บวกป่ะ
ได้หมด
ได้เลยพี่
Reach up.
ไม่ได้อยู่ใกล้มันอยู่คนละฝั่งเลยเลยพี่
เอ้ไม่รู้จะไปบวก
อยู่มันอยู่ตรงบ้านเลยอยู่ตรงบ้านเลย
ต้องข้ามขวาอ้อมขวาไปตีไหมนะพี่ มันอ้อมขวาได้
ได้
โอเคพี่
เตรียมตัวเข้าหลัง
เหมือนยิงคนที่มาจากทางเดียวกับเราอะพี่
มันไม่ได้หันหน้าไปทางเรา มันหันหน้าไปทางขวา มันหันหน้าไปทางขวาจะยิงกับพวกบ้านเนี้ย
Shall we head this way?
นี่เราขึ้นเราเนียนขึ้น
ใช่ แต่อยู่ข้างบนไม่ได้หันมามองเราพี่สองตัว
ใช่ไม่ได้มองเลย
ว่าไงชาร์จได้ไหม หรือว่าไง
ได้ยิงจากฝั่งนี้จะเก็บได้ตัวหนึ่งนะ
เนี่ยเอาเดี๋ยวเอาตัวขวาก่อนเลยตัวซ้ายป่ะโอเคป่ะ1 2 3
ตัวไปแล้วพี่
ลงหนึ่งไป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 
ลงหนึ่งโอเค
go go go
มีตัวเดียว สองตัวนี่หว่า
เฮ้ยเสียงล่างตัวหนึ่ง เดี๋ยวเล่นให้ตัวนี้เดี๋ยวเล่นให้
They're shooting at me.
มาข้างหน้ามาพี่
น็อกแล้วน็อกแล้ว
Recharging my shields.
ข้างหน้ากดตีมาปะเทาตีใหม่ตีใหม่ทั้งตี
โอเคโอเคโอเคเติมเกาะไปนึง
กอแตกมาละ
Gone. Another hooligan.
แป๊บนึงครับพี่ผมขอเติมก่อนนะ
โอเคโอเคน็อกไปสองแล้ว
Recharging my shields.
ที่เล่นกับเราตรงนี้คือน็อกสอง
หมด พี่บวงอย่างเอาก่อนแดง
พี่บวกมาเข้า
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตาย ตาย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 หมดตายหมดที่นี่ตายหมด
มีคนปาระเบิดมีคนปาระเบิด
อีกที่หนึ่งมา
มี นอนพี่มันนอนอยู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 ่
Reloading.
แสดงว่ามีตัวที่ยังไม่ตายดิ
ไม่มันหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อีกที่หนึ่งอันนี้คืออีกที่หนึ่ง
ผมขอปั๊มก่อนนะพี่พี่วงเชี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยจะแตกจะแตก
Shooting at me.
ได้ได้ได้
Reloading.
ไปเลย
ตรงไหนวะ
สวย
On your feet, darling.
สวยพี่โหยังเอาเลยยิงคนละเท่า ไหร่วะเนี่ยพี่เนี่ย
Plenty of fight left in you.
ที่ผมยังแทบไม่ได้ยิงคือ
That was the last one.
วิ่งวนไอ้เหี้ยไม่เจอ
Reloading.
มันมีใต้ล่างอยู่มันมีใต้ล่างอยู่
ตัว เออวนซ้ายทีวนขวาที
มอน เหลืออีกสามตี้
แต่เมื่อกี้คือสวยมากเลยนะที่ยิงแล้วหลบกันได้อะ
อ่า
พอผมมาเติมได้มันเลยแบบง่าย
ถือว่าดีดีแบบโชคด้วยส่วนหนึ่งเลยพี่
ไอจังหวะแรกที่แบบยิงดาวอ่ะ <laughs> นานๆเราจะทำแบบนั้นก็ที
เออจริงพี่ coordinate กันแบบเป๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะผมเห็นเหมือนแถวนี้มีคนระวังนะ
Oh my, an enemy.
โชคดีที่เป็นเกาะขาวด้วยผมว่า
นี่ไงมีจริงด้วย3ตัวครบ
ขวาขวาขวาเจ็บหนักพี่ผ่านไฟเดอร์
เกาะม่วงจะแตกตัวหนึ่งเลดไกลๆ ที่หายแล้ว ไหนมีข้อเสนอว่ะ
ยังไงพี่
เข้าวาร์ปนี้
Ah, phase runner here.
ไปโผล่นี่
เข้า
Shall we head this way?
แล้วเดินเข้า
ไม่
ตุยหลัง
วงดีกว่า
วอลนั้นมันโผล่นู่นเลยนะวอลนั้นมันโผล่
เฮ้ยเราเข้าวงก็ได้นะเราถอยเข้าวงเลยก็ได้นะไม่ต้องสนใจมันยังได้เลยเนี่ย
เออ ว่ะเออว่ะเรา
เราถอยเข้าวงเลยดีกว่า
พี่
ไป ตรงไข่มีคนเนาะมองไม่ เห็นว่ะ
Fancy a wee stroll this way?
เราแต่เราก็น่าจะดักมันได้พี่จังหวะเนี้ยถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่ถ้าดักมันน่าจะโดนแซนด์วิชเลยดิ
ใช่มันมีโอกาสโดน
เออจริงเพราะว่า
เพราะตอนนี้มัน 4ตีแล้ว
ไปไข่กลางก็ได้นะ
โอเคผมวิ่งตามพี่บวง
ตามมา
อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนมันบวก
พี่บวง
Spotted a numpty over there.
กันอยู่แต่ว่า เดี๋ยว เรามาไข่นี้ เรามาไข่นี้ก่อน
Fancy a stroll this way?
ไปไข่กลางไข่กลาง
ได้พี่ได้
กระโปงไปที่กระโปง
เจอกี่ว่าถึงได้ขวาน สี่ห้า4,000มั้ง
อยู่มันฮอด
ใช่ได้เออประมาณ4,000
มันยิงกันแต่ไม่มีนกเลยนะใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มี
ของมันต้องมี เออ
kill feed น็อกเลยเนาะ
ของน่าจะเยอะพี่ ตีอยู่ท้ายๆแล้ว
โอ้ยมี snipe ด้วย <laughs> เจอกันกูไปละ
ขอเช็คขวา ขวาไม่มี
เราอยู่กลางวง ก็ง่ายๆนะตอนนี้ เราขึ้นไปข้างบนเราน่าจะรู้แล้วว่า3ที่อยู่ไหน
ขวาเรา
ขวาใกล้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
โอเคนี่ไอ้
นี่
แต่อันนี้มีแน่ๆเอาเฮ้ยมันลง
Spotted a bambo over there.
ว่ะต้องยิงมั้งเนี่ยต้องยิงต้องยิงต้องยิง
ได้พี่อยู่ข้างบนสอง
มาถึงแล้ว โอ้ไม่ตายว่ะ
ตัวนั้นตายตัวนั้นตาย ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
สวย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 เขาก็เล่น
Shields recharging.
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
จะเข้าดีป่าวะพี่
โอ้ยโอ้โหเชี่ย
ให้ผมเข้า
เซเบอร์
ไม่
มันโดนยิงจากข้างหลังมันโดนยิงจากข้างหลัง อีกตัวนึงอยู่นี้อยู่นี้ด้วยอยู่นั้นด้วย
มันโดนหลังมันโดนหลังด้วยมันโดนหลังด้วย
ใช่ใช่ใช่
เข้าเลือดเข้าเลือด
Numpty spotted.
ตัวสีฟ้า ผ่านไปเด้อ น็อก
Shooting at me.
ยากเลยพี่ยากเลย
He went straight down.
อยู่ตรง นั้น
ยากเลยยากเลยคือไอ้เชี่ยนี่มันหมุนไม่หยุดเลยอะผมจะอ้วกกันเลยตอนเนี้ย
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาผมจะอ้วกกันได้ไอ้เชี่ยหมุนหมุนเนี่ย
มาหมุนมาหมุน
Care package. Dropping from low orbit.
ตรงนี้ตัว หนึ่ง
Here's a wee numpty.
ออกเทน
ข้างหลังนั้นตัวหนึ่งพี่ข้างหลังนั้นเวทตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังหิน
Took him down. Tossing a thermite.
มีหลาดนี่ว่ะอยู่ข้างในบ้านอะ
Reloading.
เชี่ย ไม่โดนเนี่ยวะ สัตว์เอ้ย
Another squad's popping their heads in.
เฮ้ยอีกที่หนึ่งมาหลังเรา
ใช่พี่
I think we could all use a pick-me-up.
ใช่อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่ง
A wee numpty right here.
เนี้ย
โอเคพี่โอเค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 
Shields recharging.
อย่างนี้เราไม่ค่อยดีแล้วว่ากระสุนผมจะหมดแล้วนะพี่
เออ
210นัดกระสุนแห้งแล้วตอนเนี้ย
Firing. Shields recharging.
ไหนวะ
โคตรเยอะเลยแถวเนี้ยบอกเลย
กระสุนผมจะหมดแล้วผมต้อง
ไหนกระสุนอะไร
save ไว้ตอน
heavy เหรอ
ไลท์พี่ไลท์ผมใช้ไลท์พี่
พี่ใช้ heavy จะหมดแล้วเหมือนกัน
เอางี้เดี๋ยวผมหา way ก่อนผมหา way ก่อน
พี่บ่วงทิ้งทุกกี้นะพี่
Reckon we should head here.
ไม่อยากเปลืองไซลิงว่ะ
นี่
อยากเข้านี่ไหมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี ใครมาป่วนเราอะ
Classic human. Reckon we should head here.
เฮ้ยอ๋อร่างใกล้ฝั่งนู้น
มาไหมเข้าวงกันไหม
ไปตามแล้ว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 
เหมือนมุดมาได้มา
ได้พี่
ต้องเปลี่ยนไปใช้โวยังกระสุนเยอะอยู่
ขวามันตรงนี้มันจะมองเรานะ
But watch out, dears, baddie nearby.
จากสกิลมาชิวชาร์จ
แต่เรามีบ้านเล่นแป๊บนึงเรามีบ้านพัก แม่งมาถึงแล้ว
เกาะ
แม่งมาถึงแล้ว
ใกล้เลยนี่หว่า โอ้
นี่
ของม่วง เราต้องรอรับหลังวะพี่
ร่วงไปตัว
สวยเลยสวยเลย
สวยสวยสวย
เรายังชาร์จกันได้เนาะ
ได้อยู่พี่
มันซ้ำได้ไหมครับตัวนั้นหรือว่าไง
หยิบกรอบ โอเค ไม่ได้พี่มันเติมพี่
เดี๋ยวรอยิงให้เดี๋ยวรอยิงให้
Reloading.
ถ้างั้นชาร์จได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวผมก็ติ
Recharging my shields.
มาไม่งั้นเราไม่มีของเล่นแล้ว
About a wee pick me up.
ตัวบอลน็อก
ตรงพี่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 
Reload.
อะไรนะพี่
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
สวยพี่
แตกหมดแตกหมด
โอ้เยอะมาก
Just a tick.
ต้องการกระสุน heavy อ่ะ
Healing up.
ไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่ะพี่ผมยังไม่มีท้ายนี่ดีกว่าผมเห็น
เปลี่ยนเป็น carbine แล้วเปลี่ยนเป็น carbine แล้ว
ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะ heavy พี่
พี่เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้ว
โอเค ค่อยๆเล่นเราอยู่กลางวงได้เปรียบมากผมคิดว่าที่ที่เหลือเป็นเศษครับไม่งั้นมันชาร์จเราแล้วครับ
Shields recharging.
คือเฮียผมยังไม่มีนี่เลยว่ะไอ้ช็อต
อยู่นี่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 
Spotted a wee hooligan.
แป๊บนึงนะขอ
อยู่พี่ใกล้อยู่ใกล้อยู่พี่แหบรองนะพี่พี่แหบรองนะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้พี่ยิงระยะไกลชักหลบได้ ตรงไหนอะเจอปิงให้ด้วยนะเฮ้ยมันยิงกันไปปะ
ไอ้มันอยู่ข้างหลังนั้นไปพี่
Another soft landing.
หรือว่าจะรอเห็นลายน็อกก่อน
เดี๋ยวผมใช้ shotgun ไม่ใช่ shotgun โบ
หรือว่าไม่รีบเอาไงดีวะ
รอไม่รีบไปแล้ว
รอได้นะรอได้นะโอเคโอเคโอเค
รอก็ได้พี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไกลอยู่พี่อยู่
โอ้โห
อ๋อสองหนึ่ง
ไอ้ล่างตัวนึง
รวมกัน
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยพวกเรากลับมันจะลากเข้าบ้านขึ้น
รวมกันก่อนเลย
skill ผมขึ้น skill ผม
Bash yourself. Here's a pick me.
ลากเข้าบ้านคืออะไรพี่
มาแล้ว
มันมีตัวนี้มันจะ warp เข้ามา3 ตัว
มา portal มาเปิด portal ตะกี้มาเปิด portal
ใช่มันเปิด portal เข้าบ้านนี้
I got a hooligan over here.
ขึ้น skill ผมทันปะขึ้นไข่ทันเนาะโอเค
ม่วงแตกม่วงแตกตัวนั้นม่วงเฮ้ย
มัน โอ้ยมัน3ตัวนะเว้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะอย่าวัดสุดนะ อย่าวัดสุดนะเอาแค่ต่อนะอีกที่หนึ่งรอเข้าหลังเราอยู่มันต้องเดินผ่านเรา
ได้พี่
เนี่ยมาแล้วด้วย
Oh, here.
เจ็บหนึ่ง
เชีย
Are shooting at me.
ร่วงหนึ่ง
Recharging my shield.
ล่วงหนึ่งใช่ป่ะสวยพี่ มีสไนไกลๆค้ำอยู่ตัวหนึ่งผมมองไม่เห็นมันอยู่ไหน ออกเทนจะน็อกแล้วเอาหน่อยทีเดียวทีเดียว ตาย
มาเดินพี่
Healing up. Whole enemies. Can't get a job of this.
ไอ้ตี นี้อาจจะเข้าเลย มาแล้วด้วยมาแล้วด้วย อยู่ไหนอะตรงนี้
ไม่ล่วงวะ
ข้างล่างอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
เติมเลือดไหนเติมเลือดเติมเลือดให้หมดเลยทุกคนเติมเลือดผมเลยผมสู้เอง เดี๋ยวผมสู้เอง
โอเคพี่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 
เติมเลือดไปเติมเลือดไปให้หมด
โอเคพี่มีอยู่พี่เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่พี่เติมอยู่
Shields recharging.
Marking our surroundings.
Healing up.
เติมเลือดเสร็จรอเข้าเลย
Best bounce our bums this way.
ได้พี่ พอแล้วพี่ถ้าจะเข้า
มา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  เราต้องบวกกันมาตรงบ้านแล้ว3-3
Trust in the All Father.
Being shot at.
เฮ้ยเชี่ย ลืมปรับไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยว
น็อกหนึ่ง
Reloading.
เฮ้ย
น็อกสองมาเหลือตัวเดียว
โอ้ยเชี่ยเอ้ยผมว่าปรับโหมดซิงเกิลในสัตว์
สายบอล
สวย อ๋อยิงไม่โดนเลย
ปวดปรับโหมดแบบ3ทีติดไม่ว่าปรับแบบลุ้นอะแจกแจกซิงเกิลนี่ โคตรเหี้ยเลยแล้ว shotgun bolt ไม่มียิงอย่างช้า
แกะแกะ แกะ
You are the Apex Champions.
We are the Apex Champion
วีเอเอเปลี่ยน โอ้โห
โอ้โหเกือบได้คอ3,000อ่ะ
หนึ่งโคตรเดือด
เดือด
ยิงปีศาจชิบหายพี่สองคน
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ก่อน
สุดท้ายทุกอย่างคือทีมเวิร์ก
นี่ ถือว่าสบายใจแล้วพี่แชมป์ก่อนไป
ราคาดีอะ
มาดีแล้วโอ้โห240แต้มพี่เดือดจัด